ตัวนี้กำลังท้องเนาะพี่น้องเนาะ ม้าแม่นี่กำลังท้องตั้งท้องได้ประมาณหกเดือนเนาะจ้ะ จะสิท้องม้าก็สิท้องอยู่ประมาณปีหนึ่ง จั่งสิคลอด ส่ำส่ำกันกับควายเนาะจ้ะ แม่นี่เป็นแม่สาวบ่ทันได้ทับจ้ะ ม้าขาว อ้วนดีดีเด้อจ้ะ บ่ทันได้ทับ แม่นี่ก็ กำลังแบบว่า สิเป็นสาวน้อยเนาะจ้ะ ขี้ดื้อขี้ดื้อเด้อจ้ะนี่ สีเพิ่นก็จักเป็นสีหยังล่ะพี่น้อง อันนี้ล่าสุดจ้ะ สีปัจจุบันเพิ่น สีก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่เนาะ แอปพาลูซาจ้ะ สีแบบหายากเนาะพี่น้องเนาะ มีคนมาเสนอราคาให้แล้วจ้ะ แต่ว่าบ่ทันได้ อยากขายเนาะจ้ะ ก็เลยเก็บไว้ก่อนเนาะจ้ะ นี่ก็ฝากเบิ่งฝากติดตามแหน่เด้อจ้า คนเลี้ยง เอ่อ ม้าเนาะจ้ะ เลี้ยงม้าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ก็บ่ค่อยได้ถ่ายเนาะจ้ะ ช่วงนี้ก็ได้ เป็นยากยากเนาะจ้ะ มีเวลาก็จั่งได้มาถ่ายเนาะ อัปเดตให้เบิ่งเนาะจ้ะ ช่วงนี้ก็แล้งคือเก่าพี่น้อง บ่คือยามฝนเด้ หญ้าอึดอึดอยากอยากแล้วจ้ะ ม้านี่เล็มหญ้าดีเด้อจ้ะ น้อยน้อยแหน่มันก็เล็มได้เดะนี่ เล็มหญ้าดีดีจ้ะ ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อจ้า กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้าพี่น้อง